เอาดอกสีแดงอะพี่นิวางล้อมเทียนแดงเลยพี่
อ๋อเป็นชั้นๆใช่ไหม
ใช่ จนหมดสีแดงอะแล้วก็เดี๋ยวเอาสีขาวล้อมให้เป็นวงกลมอะพี่ เราจะทำมันดาราเหมือนที่เราวางที่สำนักเมื่อคืนนะครับ ใส่กลาง เอาสีแดงให้หมดก่อนสีแดงล้อมกลางให้แน่นเลยแล้วเดี๋ยวเราสีขาวล้อมอีกที วางง่ายๆแล้วไปใส่ก้านระวังหนัง ใส่กลางให้แน่นก่อน
เอาหมดเลยเหรอคะสีขาวเนี่ย
หมดเลยครับ เก็บมาแล้วเอาใช้ให้คุ้มเลย ถวายเป็นพุทธบูชาให้หมด นะ ยกเลยครับช่วยกัน เนี่ยแหละได้ทำเอง สีแดงหมดแล้วใช่ไหม
อืม
สีแดงหมดแล้วก็ล้อมขาวได้เลยครับ วางขาวล้อม อันนี้ส่งถึงคนที่ปลูกด้วยดิ เก็บมาทำบ่อยมากเลยตรงนี้ ตรงทางลงหมู่บ้าน ที่ไปวางที่ปลูกก็พอดอกเขางามๆก็ได้เอาไปวาง ที่สำนัก เป็นรูปหัวใจก็ได้นะตอนจะวาเลนไทน์แล้ว ด้านนอกเป็นรูปหัวใจ
หัวใจพองโต
ใช่
ยุบหนอพองหนอ
เราทำถวายพระพุทธเจ้าไง เป็นความรักไงความรักในพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของท่าน เอาถุงมาอ่ะพี่ทีนี้เอาถุงนี้ใส่ไอ้ก้านหรือว่ามันเล็กไป
ไป
ขยายเลยเต็มลานเลยก็ได้แต่ระวัง เดี๋ยวไปถึงเวลาเขาก็ นั่นแห้งเขาปิด เนี่ย รูปหัวใจ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
อืมแม่นบ่
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ที่ยืนอยู่นั่นบ่ แม่น
ลูกทั้งหลาย ลูกเอกวัตโตทองรวิวโนนาโคนามะมาด้วยความตั้งใจมาด้วยความรักมาด้วยความเคารพในบารมีปู่เจ็ดคาบสมุทรขอปู่เจ็ดคาบสมุทร รับเครื่องสักการะ ดอกไม้ดวงประทีปนี้น้อมขึ้นถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นรูปหัวใจเลย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แทนลูกๆด้วยเถิดและขอให้พรที่ลูกปรารถนา ถ้าไม่เกินบุญวาสนาบารมีก็ขอให้สำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิด กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีวิสุทธิเทวาปูเชมิ ด้วยบารมีปู่เจ็ดคาบสมุทร บุตรบริวารข้าราชบริพารเหล่านาคทั้งหลาย ขอทุกๆพระองค์ทุกๆพยานทรงพระเกษมสำราญทรงพระชนอายุยืนนาน มีตบะมีเดชะสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ที่นี่ นี่อ่ะจุดเทียน ล้อม เติมให้ป้าออก จัดรูปจัดทรง
มันหนามเนาะ
ต้องระวังที่หนาม
ปากมือเฮา
อ่ะจุดเทียนกัน ล้อม วางรอบ อ่ะ นี่ไปเช็ค จุดเลยพี่ จุดเลยช่วยกันจุดอ่ะ ถวายดวงประทีปเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา
ต่อได้อีก
ชักไส้ขึ้นแล้วก็เอาไปแช็กจุดเลย จุดให้ครบ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลูกขอถวายดวงประทีปนี้ แสงสว่างนี้เป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าอริยสงฆ์ทั้งหมด ด้วยความเคารพ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามี ปัญญามีดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งเห็นจริงแทงตลอดสว่างไสวทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อ่ะมีคู่หนึ่งที่นี้ตั้ง ซ้ายขวาเนี่ย ไปแค่กินไหนพี่ตั้ง
โอ้ย เป็นคู่ด้วยอาจารย์ให้เป็นคู่ด้วย
เดี๋ยวเผื่อพี่นิจะมีคู่กับเขามั่งจะได้ไม่เหงา พี่นี้ปีเดียวกับผมปะวะ2517ป่ะ
16ค่ะอาจารย์
อ๋อ16พี่นี้เป็นพี่ปีอย่างเงี้ย จุดเลยพี่ซ้ายขวาเลยพี่
พอดีเลย
อ่ะอธิษฐานป่ะตั้งนะโมพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิปติ
ปฏิปติ
บูชายะ
บูชายะ
ลูกเอกวัตโตทองรวิวโนนาโคนามะ ขอกราบไหว้
ขอกราบไหว้
บูชาบารมี
บูชาบารมี
องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้า
มหาโพธิสัตว์เจ้า
มหาโพธิสัตว์เจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
บารมี
บารมี
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
อริยสงฆ์
อริยสงฆ์
ทั้งหมด
ทั้งหมด
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูประชาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ทั้ง12องค์การ
ทั้ง12องค์การ
16ชั้นฟ้า
16ชั้นฟ้า
15ชั้นแม่พระธรณี
15ชั้นแม่พระธรณี
14ในบาดาล
14ในบาดาล
พญาครุฑ
พญาครุฑ
พญานาค
พญานาค
น้ำในบาดาล
น้ำในบาดาล
และบุตรบริวาร
และบุตรบริวาร
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
คนเมืองบางบท
คนเมืองบางบท
คนเมืองลับแล
คนเมืองลับแล
เทพหกชั้น
เทพหกชั้น
พรหม20
พรหม20
ในหมื่นโลกธาตุ
ในหมื่นโลกธาตุ
แสนโกฏจักรวาล
แสนโกฏจักรวาล
ขอทุกๆพระองค์
ทุก พระองค์
ทุกๆพยาน
ทุกๆพยาน
จงได้โปรด
จงได้โปรด
มาร่วมอนุโมทนา
มาร่วมอนุโมทนา
ในการถวาย
ในการถวาย
มันดารา
บรรดารา
และดวงประทีป
และดวงประทีป
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
บารมีพระพุทธเจ้า
บารมี
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ตั้งแต่สมเด็จพ่อ
ตั้งแต่สมเด็จพ่อ
องค์ปฐมเป็นต้นมา
องค์ปฐมเป็นต้น
จนถึงสมเด็จพ่อ
สมเด็จพ่อ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
องค์พระปัจจุบัน
องค์พระปัจจุบัน
และจะอุบัติต่อไป
และจะอุบัติต่อไป
ในภายภาคหน้า
ในภายภาค
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตร
หลวงปู่หลวงพ่อ หลวงปู่หลวงพ่อ
หลวงปู่หลวงพ่อ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
ที่เที่ยงตรง
ที่เที่ยงตรง
ที่ได้รับคำทำนายแล้ว
ที่ได้รับคำทำนายแล้วทั้งหมด
ทั้งหมด บารมีหลวงปู่ปาน
บารมีหลวงปู่ปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
หลวงปู่ครูบาศรีวิชัย
หลวงปู่ครูบาศรีวิชัย
หลวงปู่หง
หลวงปู่หง
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่โต
หลวงปู่โต
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
เทวดาเดินดิน
เทวดาเดินดิน
บารมี
บารมี
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตร
หลวงปู่ดู
หลวงปู่ดู
พรหมปัญโย
พรหมปัญโย
เป็นที่สุด
เป็นที่สุด
และขอกราบไหว้
และขอกราบไหว้
ระลึกถึงคุณ ระลึกถึงคุณ
ระลึกถึงคุณ
หลวงปู่เฟื่อง
หลวงปู่เฟื่อง
โชติโก
โชติโก
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
อดีต
อดีต
ท่านปู่
ท่านปู่
เจ็ดคาบสมุทร
เจ็ดคาบสมุทร
บุตรบริวาร
บุตรบริวาร
ข้าราชบริพาร
ข้าราชบริพาร
เหล่านาคีนาคา
เหล่านาคีนาคา
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทุกดวงจิต
ทุกดวงจิต
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกรูป
ทุกรูป
ทุกนาม
ทุกนาม
ทุกตัวตน
ทุกตัวตน
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่สถิต
ที่สถิต
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ณสถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
ขอทุกๆพระองค์
ขอทุกพระองค์
ทุกๆพยาน
ทุกๆพยาน
ทรงเกษมสำราญ
ทรงเกษมสำราญ
ทรงพระชนอายุยืนนาน
ทรงพระ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
ด้วยเดชะ
ด้วยเดชะ
ผลบุญข้าพเจ้า
ผลบุญของข้าพเจ้าได้กระทำ
ได้กระทำ ขนน้ำขึ้นเขาในวันนี้
ขนน้ำขึ้นเขาในวันนี้
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ร่มเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
สุขกายสบายใจ
สุขกายสบายใจ
ทำสิ่งหนึ่งประการใด
ทำสิ่งหนึ่งประการใด
ก็ขอให้ไหลลื่น
ขอให้ไหลลื่น
ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
เหมือนสายน้ำวารี
เหมือนสายน้ำวารี
นทีคงคา
นาทีคงคา
หลั่งไหลมา
หลั่งไหลมา
ไม่ขาดไม่สิ้น
ไม่ขาดไม่สิ้น
มีกินมีใช้
มีกินมีใช้
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
ชีวิตราบรื่น
ชีวิตราบรื่น
สดชื่น
สดชื่น
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำ
เป็นที่รักใคร่
เป็นที่รักใคร่
แก่หมู่เหล่าเทวดา
แก่หมู่เหล่าเทวดา
และพรหมทั้งหลาย ด้วยเทอญ ผลบุญอันใด ข้าพเจ้าทั้งหลาย กระทำมาดีแล้ว ขอยกบุญทั้งหมดนี้ ให้แก่คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ทุกภพทุกนาม ทุกชาติ ที่ข้าพเจ้าเคยได้เกิดมา และทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ดวงวิญญาณทั้งหลาย เป็นญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี สัมภเวสี ผีเร่ร่อน ผู้ตกทุกข์ ผู้ได้ยาก ขอให้หลุดพ้น ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ด้วยเทอญ ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำดีแล้ว ขอผลบุญนี้ จงเป็นภาวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึงความดี ไม่มีความทุกข์ ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ หากข้าพเจ้ายังต้องเกิด เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ
เวียนว่ายอยู่ใน
วัฏฏะ
วัฏฏะ
สงสารนี้
สงสารนี้
ไม่ว่าจะไปเกิดที่ใด
ไม่ว่าจะไปเกิดที่
ขอคำว่า
ขอคำว่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ได้
ไม่ได้
จงอย่าได้บังเกิดมี
จงอย่าได้บังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
ไปด้วยเทอญ
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
ผลบุญทั้งหมด
ผลบุญทั้งหมด
จงมารวมตัวกัน
จงมารวมตัว
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ให้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ อ่ะ อธิษฐานขอเอานะ